ก่อนจะไปดูคลิปกันเนี่ยทำไมคนดูถึงไม่กดไลค์ให้ผมสักคลิปเลย ก็เห็นอยู่นะว่ามันกดน้อยอ่ะทำไม ทุกคนทำไมถึงกดไลค์ให้ผมน้อยจังครับ คือผมก็เสียเวลาทำคลิปนานอยู่นะ ขอร้องกดไลค์ด้วย กับสวัสดีผู้ชมด้วยครับผมก็อยู่กับช่องผมแล้วเนาะ วันนี้ผมก็จะมาสอนทำแอนิเมชันเนาะกดไปสี่เหลี่ยมข้างนี้ครับคือจะเข้ามาหน้าตรงนี้ คือให้ไปเตรียมเอามาทุกคน หรือว่าทำเองก็ได้ครับ แต่มันทำยากครับ ผมบอกแค่นี้ครับ คือประมาณนี้เนาะถ้าเปิดเน็ตมันยังมีโฆษณาเนาะ อันนี้คืออันนี้เห็นไหมคน ให้กดไปดาวน์โหลดอะไรไปหาตามช่องครับ คือ ผมจะขึ้นให้แล้วกันอ่ะ อันนี้ผมโหลด map มาเนาะ คือ Minecraft แท้ผมโหลดไม่ได้ ซื้อมาแล้วมันโหลดไม่ได้ครับ คือพื้นที่ผมมันเยอะเกิน คือถ้าจะลบ เกมบางเกมเนี่ย ผมก็เสียเงินไปเยอะอยู่นะครับ คือเรียกง่ายผมเติมไปเยอะ คือไม่อยากลบอ่ะ มันเติมอ่ะ คือเข้ามาตรงนี้ใช่ไหม แถมมีไอ้ตรงนี้ที่เป็นตัวหนังสือนะครับ เอาขึ้นมาตรึบ ให้เลื่อนลงไป โอ้กระตุกอะดู อัดคลิปไปด้วยยิ่งกระตุก เห็นตรงนี้ไหมกดเข้าไปครับ ให้เปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้ครับ คือจะพิมพ์อะไรก็ได้ คืออันนี้ เปลี่ยน อันหนึ่งมันไม่รองรับภาษาใดนะ โอ้ลิ้นพันแล้ว หรือว่าอยากอันเข้ามาตรงนี้เพื่อเลือกเปลี่ยน แล้วแต่คนเนาะ ก็ ก็อันตรงนี้ครับก็คือ ออกไปเอานะครับ แต่ผมไม่ครับคือ ไม่ โอเค ผมเด้ง คือหน่วยความจำมันไม่ดีอะครับ คือ เรียกง่ายคือมันไม่ดี เพราะผมเอาไปซ่อมนะ ก็อันหาหนึ่งครับผมก็เนี่ยตอนเข้ามาแรกก็ยังไม่มีด้านล่างนี้ครับ แต่ถ้าเปิดเน็ตมันก็จะมีพวกของอะไรพวกนี้ครับ คือ นี่กดรูปบวกตรงนี้ครับ แต่ผมไม่กดนะครับ คือเปลืองพื้นที่มากเลยครับ ก็เฟรมหนึ่ง หรือการ แอนิเมชันออกมาเนี่ยมันคือใช้เวลานานนะบางอันนะ แต่ผมไม่ใช้แอปนี้มานานมากเลยครับ บาง คือ ที่ผม ลงไปนั้นผมอาจจะลืมทำอะไรแบบว่า คือสามารถเปลี่ยนสีได้นะ กดเข้าไปนี่คำว่าสีเนี่ย กดเข้าไปลูกศรขึ้น และเลือกสีตามใจทุกคนครับ เอาไปสีอะไรก็ได้ การตัดต่อเสียง ให้ทุกคนไปหาเอานะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดเสียงมาครับ ก็อย่าเอาไงก็ได้ครับ เลื่อนลงไปด้านล่างเห็นว่า ลบนะครับ คืออันนั้นเนี่ย โอ้ย ผมเอานี้มาก่อนนะครับ โอเคนะครับ เอาขึ้นมาครับ ส่วน อันนี้คืออย่าทำให้มองเห็นครับเนี่ย อาจจะกดยากหน่อย ให้กดเข้าไปขีดสามขีดอะไรไม่เนี่ย เนี่ย อันตรงนี้นะครับ เห็นไหม คือเมื่อแอนิเมชันแล้วกดไปที่ลูกศรที่ไปทางขวามือด้านมุมขวามือผมด้านบนนี้ครับ กดเข้ามาเนี่ย คือเลือกเวลาก็ได้ ตรงนี้ครับ เวลาปั๊บเขียนเป็น0ไม่งั้นคุณก็เอาตรงสอดที่คุณต้องการนะครับ พิมพ์เลข ที่คุณใส่ไว้นะครับ คือประมาณนี้ครับ คืออย่าทำไงนะ แล้วก็กดตรงนี้ครับ กดตรงนี้ก็ได้ เมื่ออันเมเสร็จก็กดเข้าไปสีฟ้าๆเนี่ยครับ แล้วมันขึ้นอะไรเนี่ยคือ โอ้ค้างเยอะเกิน ผมอัดคลิปไปด้วยนะครับ คืออันนี้มันก็ค้างเกินนะคุณ ค้างเพราะ โอ้โห เปลืองข้อมูลมาก กดเข้าไปก็จะเป็นนี้ ให้กดตรงนี้ครับ คือมัน อย่าดาวน์โหลด กดตรงนี้ จะดาวน์โหลดแบบนี้หรือแบบอันนี้ก็ได้นะครับ แต่ผมเลือกไม่เอาครับ คือกดย้อนกลับตรงนี้ครับผม ก็จะมา สอนง่ายๆอย่างนี้เลยครับ คือ แค่นี้ครับ ผมก็ยังไม่สอนอย่างนี้ ไม่ต้องเซฟอะไรมากครับ แค่กดออกไปปุ๊บ คือมันเซฟให้อยู่แล้วนะครับ ใหม่อะไรไปเนี่ย คืออัปเดตใหม่ของมันดีมาก คือมือถือผมเป็นมานะ อ๋อ ก็ ไว้เพียงแค่นี้นะ ขอหน้าปกคลิปดีๆนะ อ๋อ เดี๋ยวผมมาสอนใน EP หน้าเนาะ ว่าเดี๋ยวมาสอนใน EP หน้าเรื่องของกล้องแล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวไว้มาสอน เดี๋ยวไว้สอน เดี๋ยว ขอมุมกล้องดีหน่อย เข้ามาตรงนี้ ขอเอารูปภาพเฉยๆนะผม เอาเป็นหน้าปกคลิปนะ <laughs> คืออัน อย่าไปสนใจมาก โอ้ย จบคลิปแค่นี้ทุกคนก็บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าเนาะ EP 2 เนาะ ผมจะมาสอนต่อ บ๊ายบาย จบคลิปนี้